หมอสุนิลหมอฟันดาวติ๊กต็อกร่วมกับเพื่อนๆมอบสิ่งของช่วยชาวหาดใหญ่ สอง ล้านบาท เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากหมอสุนิล ทันตแพทย์ดาวติ๊กต็อกซึ่งเป็นที่รู้จักของผู้ที่เล่นติ๊กต็อกที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนว่าตนเองและครอบครัวโดยมาดามปูจ้า เมคิน ลูกชายและแคทที่ลูกสาวคนสวย พร้อมด้วยกลุ่มเพื่อนๆได้รวบรวมเงินกว่า สอง ล้านบาทในการจัดซื้อสิ่งของอุปโภคและบริโภคส่งไปช่วยชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงที่ประสบเหตุการณ์น้ำท่วมมีผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่กว้าง นอกจากนี้ครอบครัวหมอสุนิลยังได้ช่วยเหลือชุมชนใกล้บ้านในการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันตามโอกาสต่างๆที่ครอบครัวให้ความสำคัญ หมอสุนิลเปิดเผยว่าการทำกิจกรรมสาธารณกุศลทุกคนในครอบครัวต่างช่วยเหลือสังคมตามโอกาสต่างๆอยู่เสมอการที่ครอบครัวและเพื่อนๆได้ร่วมบริจาคช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบเหตุมีกำลังใจสู้ต่อไป
ครอบครัวคุณหมอสุนิลพลเนี่ยมาดามเนี่ยก็ขอขอบคุณมากครับช่วยคนในชุมชนมาตลอดไม่ว่าข้าวสารอาหารแห้งหรือคนติดเตียงพิการก็มีของมาแจกให้คนในชุมชนตลอดช่วยเราตลอดทั้งปีครับคุณหมอ ครับโย่
จากวันนี้เป็นวันเกิดมาดามนะครับ ก็ทางหมอกับมาดามก็ได้ตัดสินใจมอบรถตู้คันนี้ให้ทางหลวงพี่อาร์ตนะครับ เป็นคนดูแลเพื่อไปใช้ในการกุศลนะครับ แล้วก็ทางคุณหมอสุนิลกับมาดามก็พร้อมจะสนับสนุนทุกๆด้านให้วัดมหาบุตรนะครับ
สาธุ
ขออนุญาตนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์